เฮ็ดหยังนี่ <laughs> เจ้าเขียขี้ดัง
นอน นอนตรงไง แค่กล้องกันมาอะไรมาเลยพี่น้อง ปวดปวดขาเลยนี่
ให้มันเหมือนเด้อ ขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะคะ พนักงานเฮา
เมื่อยแล้ว พนักงานปวดขา นั่งงอขาก็บ่ได้เหยียดขาก็บ่ได้กระจัง เหยียดนั่งพับเพียบเหยียดออกก็บ่ได้โคตรธรรมาบ่ได้ขาให้กงจงอยู่ อุ้ย เป็นมาโดนแล้วเหรอวะ มันมันก็เป็นนี่เป็นมาโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
นอนเสานี่ก็ให้กองลังเลย <laughs> อันนี้คือจะต้องแพ็คส่งวันนี้ทั้งหมดนะคะ
ยังอีกตั้งสามมัดผมกองยังจะเลี้ยว สามมือจักมัดดู
หา เจ็ดสิบลังแหม
โอ้ย
เอารับจ้อย
กองน้อยๆก็สิหลาย ทักเข้ามาเลยพี่น้องขอพยานสู้ตาย สู้ตายคือกันละวะ